ว่ามันจะมีแบบเศษของกาแฟครับมันลอยขึ้น ถ้าเรา
อืม
ไม่คีนออกเราตักชิมเลยมันจะเข้าคอครับ ประมาณนั้นวิธีการนะครับ ก็คืออย่างนี้ ไล่มาครับสองช้อน แล้วก็ มาใส่ในแก้วนี้นะครับ แล้วก็ล้าง แล้วก็ พยายามทำให้สะอาดครับตักฟองตักเศษออกอะครับ
เขาทำดูคล่องแคล่วดีเนาะ
ผมก็เพิ่งทำไม่กี่ครั้งเองนับครั้งได้เลย
ต้องทำให้ได้แบบเขานะ
ประมาณนี้ เอาอีกที ให้ข้างหน้าสะอาดนิดหนึ่ง เนี่ยครับ ประมาณนี้ ให้กับข้างหน้าสะอาดสะอาดหน่อย
ไปพี่ชูลองเลย
ประมาณนี้อ่ะแล้วคน
ไปพี่ชูเข้า
จากนั้น ไม่ต้องแตะครับ ถ้าสมมติเรากิน3แก้วเสร็จใช่ไหมครับ เราชิมได้เลย
อ่ะพี่ชูทำเหมือนเขานั้น นั่นแหละ
ทีนี้ระหว่างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ ให้น้ำเดี๋ยวให้น้องครับ ให้น้ำแล้วก็เริ่มดมเริ่มทำ process ที่ผมสอนไปได้เลยนะครับ
ตัวอย่างที่อันนี้ทำต้องชิมด้วยไหมคะชุดเซตนี้
เดี๋ยวชิมของตัวเองก็ได้ครับ
อ๋อมันเหมือนกันอืม
เหมือนกันมันเหมือนกันอันนี้เหมือนกันหมดเลยครับ เดี๋ยวทำพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมจับเวลาให้ จับเวลาให้เดี๋ยวนะให้
งั้นผมด้วย
<laughs>